ต่อมาเป็นไพ่หมายเลข 3 ไพ่ The Empress ไพ่ The Empress เนี่ย keyword ของเขาคือความอุดมสมบูรณ์ ความสุขสบาย การที่มีความเป็นอยู่ที่ดี รวมถึงเป็นไพ่นารีอุปถัมภ์ด้วย ถ้าผู้หญิงได้ไพ่ใบนี้ในพื้นดวงถือว่าดีมากนะคะ เพราะว่าไพ่ใบนี้จะส่งเสริมในเรื่องของความสุขสบาย ความเป็นอยู่ที่ดี เพราะนั้นผู้หญิงที่ได้ไพ่ใบนี้ในพื้นดวงเนี่ย มักจะไม่ค่อยลำบาก บางคน อาจจะไม่ได้เกิดมาในครอบครัวที่มีฐานะร่ำรวยนะ แต่ชีวิตของตัวของเขาเองก็ไม่ลำบาก เป็นดวงที่มีโอกาสสร้างเนื้อสร้างตัวให้ร่ำรวยได้ เป็นดวงที่มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในชีวิต ในด้านของลักษณะนิสัย เป็นคนที่มีจิตใจดี มีเมตตา ชอบช่วยเหลือคนอื่น รักลูกน้อง รักบริวาร รักคนรอบข้าง ถ้าทายปัจจุบันในช่วงนี้จะเป็นช่วงที่มีความสุข ถ้าในเรื่องงานก็เป็นช่วงที่งานดี งานก้าวหน้า งานมีโอกาสเลื่อนขั้น ปรับตำแหน่ง อันนี้ในกรณีคนที่ทำงานประจำหรือทำงานในองค์กร แต่ถ้าเป็นคนที่ ทำธุรกิจส่วนตัวก็เป็นช่วงที่งานมีเกณฑ์ขยับขยาย มีโอกาสที่จะเติบโตก้าวหน้า ถ้าในเรื่องของการเงินช่วงนี้การเงินก็ดีมาก ฐานะดี มีเงินใช้สุขสบายไม่ขัดสน แต่ถ้าใครติดขัด ในเรื่องของการเงินก็จะมีคนช่วยเหลือ ให้ไปขอความช่วยเหลือกับผู้หญิงผิวขาว รูปร่างอวบ ถ้าเป็นเรื่องของความรัก คนโสด มีโอกาสเจอคนถูกใจ มีโอกาสได้เจอคู่ หรือบางคนคบกันมาสักระยะหนึ่งแล้ว ในช่วงนี้ก็มีโอกาสได้แต่งงาน หรือคนที่มีคู่อยู่แล้ว แต่งงานแล้ว ก็มีเกณฑ์ที่จะตั้งครรภ์ได้ ในกรณีที่อยากจะมีลูก เรื่องสุขภาพก็ให้ระวังโรคอ้วน เบาหวาน ไขมัน ความดัน ซึ่งเป็นโรคที่เกี่ยวกับเรื่องของอาหารการกิน ขออนุญาตแนะนำหนังสือไพ่ยิปซีของอาจารย์ออมนะคะ เล่มนี้ชื่อว่าอ่านไพ่เข้าใจ keyword สำหรับคนที่สนใจหัดอ่านไพ่ยิปซีหรือว่าไพ่ทาโร่เนี่ย เล่มนี้จะบอก keyword หลักง่ายๆของไพ่แต่ละใบ จะมีการแปลสัญลักษณ์บนหน้าไพ่ด้วย นะคะ อย่างเช่นไพ่ใบแรกเนี่ยเป็นไพ่เดอะฟูล จะมีรูปคนบนหน้าไพ่นะสะพายไม้เท้าอย่างเงี้ยเราก็จะรู้ว่า สะพายไม้เท้าแปลว่าอะไร การที่เขายืนอยู่บนริมหน้าผาเนี่ยหมายถึงอะไร ไพ่ใบนี้เหมาะกับทำงานอะไร การทายนิสัยพื้นดวงทายยังไง หรือว่าการทายไพ่ปัจจุบันของแต่ละใบเนี่ย ในเรื่องของการเงิน การงาน ความรัก สุขภาพ เราทายยังไง เวลาที่เป็นไพ่ปัจจุบันขึ้นมา ในเล่มยังมีการวางผังไพ่ แล้วก็มีการแก้ดวงเสริมดวงให้ด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจก็สั่งซื้อได้ในเพจ ของอาจารย์ออมนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นไว้หน้าจอนะ ราคาก็คือ 400 บาทเนี่ยรวมส่งเรียบร้อยแล้ว ทักในแชท ของเพจได้เลยนะคะ